บายสีบัลลังก์พรหม
บายสีบัลลังก์
บายสีบัลลังก์เทพ
บายสีบัลลังก์เทพ
บายสีหลัก บายสีตอ
บายสีตอ
บายสีขมา
บายสีขมา
พร้อมอาหารข้าวหวาน ผลไม้นานาชนิด
ผลไม้นานาชนิด
เพื่อสักการะวันทา
เพื่อสักการะวันทา
องค์พระศิวะ
องค์พระศิวะ
พระนารายณ์
พระนารายณ์
องค์พรหม
องค์พรหม
องค์อินทร์
องค์อินทร์
เทพยดา
เทพยดา
และเทพนารีทั้งหลาย
และเทพนารีทั้งหลาย
พระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ ครูอาจารย์ทุกแห่งหน
ครูอาจารย์ทุกแห่งหน
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
ล้วนแล้ว แต่เทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
เทพเทวาที่ล่องหน
เทพเทวาที่ล่องหน
สัญจรไปมา
สัญจรไปมา
รุกขเทวา
รุกขเทวา
อารักขเทวา
อารักขเทวา
พฤกษเทวา
พฤกษเทวา
อากาศเทวา
อากาศเทวา
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอนมัสการ
ขอนมัสการ
น้อมถวาย
น้อมถวาย
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งพระพา
พร้อมทั้งพระ
และที่ประทับ
และที่ประทับ
ขอทุกพระองค์
ขอทุกพระองค์
ทรงโปรดรับ
ทรงโปรดรับ
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
บรรณาการ
บรรณาการ
และอวยพร
และอวยพร
ให้ปวงข้าพระพุทธเจ้า
ให้ปวงข้าพระพุทธเจ้า
เกิดสิริมงคล
เกิดสิริมงคล
สมบูรณ์พูนผล
สมบูรณ์พูนผล
แด่ข้าพเจ้า
แด่ข้าพเจ้า
ทั้งครอบครัวเรือน
ทั้งครอบครัวเรือน
ขอให้มั่งคั่ง
ขอให้มั่งคั่ง
ไปด้วยเงินทอง
ไปด้วยเงินทอง
ทรัพย์พัสดุ
ทรัพย์พัสดุ
ขอให้เนืองนอง
ขอให้เนืองนอง
พร้อมทั้งยศถา
พร้อมทั้งยศถา
ขอให้เจริญ
ขอให้เจริญ
วัฒนาถาวร
วัฒนาถาวร
อยู่ณบัดนี้
อยู่ณบัดนี้
ขอให้อายุ
ขอให้อายุ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงยืนยง
จงยืนยง
พร้อมพงเผ่าบริวาร
พร้อมพงเผ่าบริวาร
บุตรหลานเหลน
บุตรหลานเหลน
ผู้จงรักภักดี
ผู้จงรักภักดี
ปราศจาก
ปราศจาก
สัพพทุกข์
สัพพทุกข์
สัพพโศก
สัพพโศก
สัพพโรค
สัพพโรค
สัพพภัย
สัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร
สัพพเคราะห์เสนียดจันไร
ไม่มาย่ำยี
ไม่มาย่ำยี
ให้มีแต่ความสุข
ให้มีแต่ความสุข
ให้มีแต่ความเป็นมงคล
ให้มีแต่ความเป็นมงคล
ให้เป็นเศรษฐี
ให้เป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหา
มีบารมี ยิ่งยืนนาน ชัยมังคลัง พระวันตุเม เอหิจงมา เอหิจงมา เอหิจงมา
เอหิจงมา
อหังวันทามิ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมอัญเชิญ
ขอนอบน้อมอัญเชิญ
เหล่าเทพเทวา
เหล่าเทพเทวา
ทุกเหล่าชั้น ขออัญเชิญ องค์ปู่ใหญ่ ปู่ชัยแก้ว ปู่ฤาษีสุกะ
ปู่ฤาษีสุกะ
องค์ปู่เวสสุวรรณ
องค์ปู่เวสสุวรรณ
ญาณบารมี
ญาณบารมี
พ่อปู่ศรีสุโธ
พ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีประทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
ปู่ศรีสุวรรณนาคราช
ปู่ศรีสุวรรณนาคราช
ปู่ศรีสัตตนาคา
ปู่ศรีสตนาคา
แม่ย่ารัตนาวดี
แม่ย่ารัตนาวดี
ปู่เพชรพัฒา
ปู่เพชรพัฒา
แม่ย่าอัญญรินเทวี
แม่ย่าอัญญรินเทวี
พร้อมทั้งเหล่านาคานาคี
พร้อมทั้งเหล่านาคานาคี
พญาจิตรราช
พญาจิตราช
แม่ย่าบัวทอง
แม่ย่าบัวทอง
องค์ปู่คอคำ
องค์ปู่คอคำ
องค์ปู่กำมลิตนาค
องค์ปู่กำมลินาค
องค์ปู่ชีวายะนาค
องค์ปู่ชีวายนาค
พญาเต่าสุวรรณจุลจิต
พญาเต่าสุวรรณจุลจิต
แม่ย่าเต่าเกสุราง
แม่ย่าเต่าเกสุรา
พระพิฆเนศวรเจ้า
พระพิฆเนศวรเจ้า
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
อวโรกิเตศวรกวนอิม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่อยู่
ที่อยู่
ณสถานที่
ณสถานที่
วัดดานพระอินทร์แห่งนี้
วัดด่านพระอินทร์แห่งนี้
ขออัญเชิญท่านทั้งหลาย
ขออัญเชิญท่านทั้งหลาย
รับเครื่องสังเวยส่วงนี้
เครื่องสังเวยส่วนนี้
และขอมาประทานพร
และขอมาประทานพร
ให้กับปวงข้าพระพุทธเจ้า
ให้กับปวงข้าพระพุทธเจ้า
ได้อยู่ดีมีสุข
ได้อยู่ดีมีสุข
ลาภยศวาสนา
ลาภยศวาสนา
บารมี จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
ทั้งหลายนี้
ทั้งหลายนี้
ขอให้ข้าพเจ้า จงฝันดี
จงฝันดี
มีโชคลาภ
มีโชคลาภ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้ง่ายๆขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้คล่องคล่อง ขอให้ข้าพเจ้า ได้เป็นเศรษฐี เงินสด อันใกล้นี้ ด้วยสายยาน องค์ปู่ประทานพร ด้วยสายยาน นาคราชประทานพร ด้วยสายยาน ปู่ชัยแก้ว ประทานพร ด้วยเถิด พระ เจ้าข้า
เจ้าหน้าที่จุดประทัดถวายหนึ่งหมื่นนัด
บรมครูปีพาท พ่อครูใหญ่สาบรรเลงเพลงโปรยข้าวตอกดอกไม้ต่อด้วยนั่งสวย
โอ้ ไม่ได้ มามา ไม่ถึงเด้อแน่เบิดแล้ว สาธุ ไม่มาฮอดพี่บอ โอ้ <laughs> พระอาจารย์มาพี่ <laughs>
มันมามาเนี่ย
โอ้เราไม่ได้นะโมค่ะ
ไปล่ะ
สิทธิ์ให้หนูแน่
จะสิบอกเพิ่นนะโพให้
อะไรไม่ทั่วถึงเลยพระอาจารย์เด้เด้ หนูว่าเอายุ่ง อยู่ไกลหนูอยากเข้าไปอยู่
นั่นแหละว่าอยากเอาไปไกลๆ
เนาะยายลองหนูออกมาออกมา
ไม่ได้ตำมาหุ้งไงละมันเนี่ย
ปิดร้านเลยแม่ไม่ได้ขายอย่างเลยฮะอาคิดเอง
บ่ เฮ็ดออกดีคักติ ฮะ เฮ็ดออกดีบ่
เบิดย่ามเลยได้
บ่
เออ
เห็นไปเกี่ยวเขา แล้วล่ะบ่
นะเขาเจ้าผัวสิแก้วมานี่นะบอกหนูบอกแก้วมานี่ <laughs> มันบอกว่าจะกินเด้อข่าวเด้อเออหนูบอก
หลังจากนี้
เอาบุญเย็น
อ่านองค์การเสร็จก็จะถวายเสียง นะโดยลุงพล สิ่งเดียวที่ไอ้ขอซิงเกิลแรกจะได้ออกแล้วนะวันนี้อีกไม่กี่ชั่วโมง นะคะ
เสียงประทัดนะคะเสียงประทัด หนึ่งหมื่นนัดนะคะ
ใครมีประทัดจุดถวายได้ตอนนี้เลยนะ
รัว นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ฮะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ยเพื่อนหนูจะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
เออ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ลงมาตรงนั้นไงก็บอกว่า
นะโมตัสสะ
จะล่ำไหม
ภะคะวะโต
แต่งตัวให้ใส่ชุดไหม
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
กลับแล้วก็ไปคืน
สาธุสักโก
อ่าคลิปนี้แค่นี้ก็นะคะ
เท